สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับวันนี้จะมาไขความจริงว่ามันคืออะไรครับ ในสภาวะที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนและก็รอคอยการเยียวยาจากภาครัฐนะครับ แต่ว่าสื่อสังคมออนไลน์ก็ทำให้ผู้คนสับสนงง ไปทั้งหมดเลยว่า ไม่รู้จะเชื่อใครว่าอันไหนจริง อันไหนมี อันไหนไม่มี งงไปหมดสับสนไปหมดแล้ว ผู้ที่ปล่อยข่าวลือข่าวปลอมก็ช่าง ใจร้ายจริงๆคือ ในในสภาวะที่ประชาชนกำลังรอคอยการเยียวยากลับมาซ้ำเติมด้วยการปล่อยข่าวไม่จริงออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับรู้พอถึงวันมันไม่มีจริงๆพี่น้องประชาชนก็บอบช้ำเหลือเกิน บุคคลเหล่านั้นไม่รู้จะบาปหรือจะได้บุญพี่น้องก็คิดเอาเองนะครับแต่ของเราไม่อยากได้บุญหรือไม่อยากได้บาปอะไรทั้งสิ้นแต่มาเล่าให้ฟังว่าสิ่งไหนมันมีจริงสิ่งไหนไม่มีจริงครับ เดี๋ยวนี้สิ่งที่คนสับสนมากเอาสามเรื่อง หนึ่งครับเราชนะบอกจะจ่าย ห้าพัน เป็นเงินสด อันนี้วันนี้เราจะมาไขความจริงว่ามีไหมตอนนี้ยี่สิบสามกรกฎาคมหกสี่นะครับมีไหมนะแล้วก็เราไม่ทิ้งกันบอกเลย ห้าพัน ให้สามเดือนรวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน โอนก็บัญชีพร้อมเพย์อันนี้มีจริงไหม ก็จะไข แล้วก็บัตรคนจนบอกจะเยียวยา ห้าพัน โดยเติมให้ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน ไปกดเงินสดได้เลยอันนี้มีจริงไหม นี่สามเรื่องนี้ผู้คนที่ดูสื่อในสังคมออนไลน์งงไปหมดเลยไม่รู้อันไหนมีจริงอันไหนไม่มีฟังคำตอบครับ เราชนะสิ้นสุดโครงการไปนานแล้วไม่มี เราชนะสิ้นสุดโครงการสามสิบมิถุนายนหกสี่วันนี้วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมหกสี่เราชนะจึงไม่มีครับ ข้อมูลนะยี่สิบสามกรกฎาคมหกสี่นะครับ เราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน ให้สามเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยจบไปนานแล้วโครงการนี้เขาจบไปนานแล้วไม่มีครับ ไม่มีเพราะเราไม่ทิ้งกันในสิ้นสุดโครงการไปแล้วจึงไม่มี แต่ผู้คนที่ปล่อยข่าวทางสื่อออนไลน์ต่างๆก็ช่างใจร้ายจริงๆเรื่องมันจบไปนานแล้วยังเอามาโพสต์มาแชร์กันอีกโอ้ยเนาะ ครับอันที่สามครับ บัตรคนจนบอกจะเยียวยา ห้าพัน เติม หนึ่งพัน ทุกสัปดาห์ให้กดเงินสดอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยไม่มีครับไม่มีเรื่องจริงเลยสรุปทั้งสามเรื่องไม่มีเรื่องจริง ไม่มี แล้วต่อพวกด้วยอันไหนจริงถ้างั้นช่องตองพรผมพูดให้ฟังหน่อยอันไหนจริง อันที่จริงตอนนี้รัฐบาลกำลังเยียวยากำลังจะเยียวยาเฉพาะสิบสามจังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์เคอร์ฟิวไปแล้วสิบสามจังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างท่านผู้ชมน่าจะทราบไปแล้วนะครับ นะเขาจะเยียวยาล็อกเขาจะเยียวยากลุ่ม ผู้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ นะที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์เคอร์ฟิว สิบสาม จังหวัด ส่วนวันจ่ายยังรออย่างเป็นทางการอีกครั้ง แม้จะเปิดเผยออกมาว่าเริ่มจ่ายได้ หก สิงหาคม อันนั้นก็ยังจะต้องรอฟังอย่างเป็นทางการซ้ำเติมอีกไปครั้งหนึ่ง ใกล้วันเขาจะประกาศอีกครั้ง หลักเกณฑ์ก็ยังไม่ชัดเจน ยังไม่เรียบร้อยเขากำลังเคลียร์กันอยู่ จะประกาศหลักเกณฑ์การจ่ายออกมาอีกครั้งนะครับ นั่นเยียวยามีจริงเฉพาะ สิบสาม จังหวัดที่เกี่ยวข้องกับการล็อกดาวน์เคอร์ฟิวครับ มีแล้วก็ผู้ที่จะได้ เป็นผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ ส่วนผู้อยู่ นอกระบบประกันสังคม แต่อยากจะได้เยียวยาเพราะประกอบอาชีพอิสระด้วย อันนั้นต้องไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม จึงจะเข้าเกณฑ์และมีสิทธิ์จะได้รับการเยียวยา ส่วนขึ้นทะเบียนมาตรา สี่สิบ แล้วจะได้หรือไม่ได้ ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องประกาศออกมาให้ทราบอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามใครอยากได้ต้องไปทำตนให้อยู่ในหลักเกณฑ์ก่อน คือไปสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสะดวกที่สุด จ่ายเงินที่นั่นด้วย สมัครที่นั่นด้วย สี่สิบ แต่ถ้าสมัครผ่านเว็บก็ยังมีปัญหาอีก ทำเป็นทำไม่เป็น ทำแล้วก็ยังต้องไปจ่ายเงินที่เซเว่นอีก ยังมีปัญหา งั้นไปสมัครที่เซเว่นเลยนะครับ เอาละครับ พูดมากมันจะยืดยาว สรุปพี่น้อง สามเรื่องนี้ไม่มี เราชนะ เราไม่ทิ้งกัน บัตรคนจน ไม่มีตอนนี้ ส่วนผู้ปล่อยข่าวปลอม ซ้ำเติมประชาชนจริงๆ สวัสดีครับ